สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีเครื่องดื่มดีๆมาแนะนำค่ะ แบรนด์ของเขาจะเป็นชื่อแบรนด์กระซูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มทั่วๆไปเลยนะคะ มันจะมีอยู่สามสีนะคะ จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีเหลืองค่ะ แต่ละสีก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างเช่นสีดำนะคะ จะเป็นกระชายดำผสมน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ ตัวนี้นะคะ สีดำจะมีรสชาติที่เข้มข้น แล้วก็แบบเป็นรสชาติที่ซ่าๆนิดๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีความหวานนิดๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นสีแดงจะเป็นรสผลไม้รวมค่ะ จะมีเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่องุ่นค่ะ สีแดงนะคะ จะมีรสชาติความเป็นผลไม้อยู่นะคะ มันจะมีกลิ่นหอมนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ส่วนสีเหลืองจะเป็นกระชายดำผสมน้ำผึ้งนะคะ สีเหลืองนะคะ จะเป็นรสชาติที่หอมกลมกล่อมแล้วก็หวานนิดนึง ถือว่าอร่อยนะคะ ทุกคนแต่มันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ราคาอยู่ที่ขวดละห้าบาทนะคะ ทุกคนไปหาซื้อกันได้นะคะ มันจะมีปริมาณอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ บ๊ายบาย